สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
แชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำนะคะ แต่ในนี้ไม่มี เลื่อน TikTok มาเจอ บอสขายของดีมาก ส่งกำลังใจ เราก็มาทักทายทุกคนทางนี้
อือฮึ กูต้องดินเองจึงดีอดนะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้มาทัน TikTok
กูบ่ได้เลยกู
ก็จะลองแป้งฝุ่น
อีเซฟฟี่เลยนี่
ทุกคนแอนไปทำไฮฟูมา และแอนรู้สึกว่ามันได้ผลดีมาก ไฮฟูตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่อยากร้อยไหมหรือ